ยุทธการแห่งกัรบาลา สงครามความแตกแยกระหว่างสุหนี่ชีอะฮ์ฉบับย่อ 10 มุฮัรรอม ฮ.ศ. 61 หรือ 10 ตุลาคม ค.ศ. 680 ยุทธการแห่งกัรบาลาเป็นสงครามระหว่างฮูเซน บิน อาลี หลานศาสดามูฮัมหมัด และกองทหารของยาซิด บิน มูอาวิยะห์ แห่งราชวงศ์อุมัยยะห์ ณ ที่ราบกัรบาลา ประเทศอิรักในปัจจุบัน พื้นหลังของเรื่องนี้มีขึ้นหลังจากการเสียชีวิตของท่านศาสดามูฮัมหมัด ชาวมุสลิมแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งสนับสนุนอบูบักร อีกฝ่ายหนุนอาลี บิน อบีฏอลิบ ลูกพี่ลูกน้องและลูกเขยของศาสดามูฮัมหมัด ว่าควรจะเป็นกาลิฟผู้นำมากกว่า เมื่อกาลิฟคนที่ 3 อุษมาน บิน อัฟฟาน ถูกสังหารโดยฝ่ายกบฏ ทำให้อาลีได้กลายเป็นกาลิฟคนต่อไป อย่างไรก็ตามอาลีก็ดันถูกสังหาร และถูกยึดอำนาจโดยมูอาวิยะห์ผู้ว่าเมืองซีเรีย ลูกพี่ลูกน้องอุษมาน ขณะเดียวกัน ชาวมุสลิมบางส่วนก็เข้าภักดีต่อฮาซันลูกชายของอาลี ในฐานะกาลิฟคนต่อไป เพื่อหลีกเลี่ยงสงคราม มูอาวิยะห์และฮาซันได้ลงนามในข้อตกลงฮาซันมูอาวิยะห์หรือ The Hasan Muawiyah Treaty ที่จะมอบอำนาจให้กับฮาซัน หากมูอาวิยะห์เสียชีวิตก่อน ต่อมาฮาซันดันถูกวางยาพิษเสียชีวิตซะก่อน ส่งผลให้ข้อตกลงก่อนหน้าเป็นโมฆะ มูอาวิยะห์ต้องการให้ยาซิดลูกชายของเขาเป็นกาลิฟคนต่อไป โดยขอให้ผู้สนับสนุนทุกคนสาบานว่าจะภักดีต่อยาซิด หลังขึ้นครองบัลลังก์ ยาซิดเขียนจดหมายถึงผู้ว่าการเมืองมะดีนะห์เพื่อเรียกร้องความภักดีจากฮูเซน น้องชายของฮาซัน ฮูเซนจึงใช้โอกาสนี้เพื่อทวงตำแหน่งกาลิฟกลับมา โดยได้รับการสนับสนุนจากชาวมุสลิมในกูฟะห์ อิรัก เมืองหลวงในขณะนั้น โดยฮูเซนได้วางแผนกับผู้นำกลุ่มกบฏในกูฟะห์และกลายเป็นต้นเหตุของยุทธการการาบาลา เมื่อยาซิดทราบแผนของฮูเซน จึงเตรียมทหารราว 5,000 คน และมอบความรับผิดชอบให้กับอูบัยดุลเลาะห์ บินซิยาด ลูกพี่ลูกน้องของเขา วันที่ 9 กันยายน 680 ฮูเซนออกจากเมกกะพร้อมครอบครัวและผู้สนับสนุนเพียง 100 คน ระหว่างทางได้รับข่าวว่ายาซิดได้ล้อมกูฟะห์แล้ว แต่ก็ยังเดินทางต่อไป จนถึงที่ราบการาบาลาในวันที่ 2 ตุลาคม และถูกทหารอุมัยยะห์ล้อมไว้ในวันถัดมา ฝ่ายฮูเซนถูกล้อมจนเสบียงหมดในวันที่ 9 และต้องเลือกว่าจะยอมจำนนหรือตาย ภายในวันที่ 10 ตุลาคม สงครามได้เริ่มตั้งแต่รุ่งสาง แม้ฝ่ายฮูเซนจะต่อสู้อย่างหนัก แต่ก็ยังสู้กับฝ่ายอุมัยยะห์ที่มากกว่าไม่ได้ ฝ่ายฮูเซนหลายคนถูกสังหาร ฮูเซนบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ยังสู้จนถูกตัดศีรษะในที่สุด การสู้รบสิ้นสุดลง ฝ่ายฮูเซนเสียชีวิตราว 70 คน ฝ่ายอุมัยยะห์สูญเสียไป 88 คน โศกนาฏกรรมครั้งนี้สร้างความแตกแยกให้กับชาวมุสลิม และทำให้พวกอุมัยยะห์ถูกโค่นล้มในอีก 40 ปีต่อมา ก่อนการต่อสู้ ชาวมุสลิมถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มอยู่แล้ว หลังสงครามกัรบาลา ความแตกแยกก็ทวีขึ้น จนแตกนิกายเป็นซุนนีและชีอะห์ โดยชาวชีอะห์ถือวันที่ 10 มุฮัรรอม เป็นวันอาชูรอ และไว้ทุกข์แก่ฮูเซน หลานท่านศาสดา บทความโดยคุณบอน